วันนี้ก็สำเร็จแล้วด้วยดีครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะแบบภูมิใจที่ได้กู้มาได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เราก็เลยเอาตารางเฉพาะที่มันมีข้อมูลของ เอส เอช บี ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ก็จากการกู้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือก่อนกู้เนี่ยก็จะมีการตรวจตรวจก่อนนะครับ ว่าข้อมูลในเนื้อไฟล์ของฐานข้อมูลจริงๆอ่ะมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กู้มาได้เท่าไหร่นะครับ จากที่นำมาแสดงนะครับ เราก็กู้มาได้ตามจำนวนที่ตรวจพบมาเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เดือน สิบ นะครับ แล้วก่อนที่ระบบมันจะล่มไปนะครับ ก็จะมีมาครบเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตารางนี้ครับก็จะอยู่ในรายงานความคืบหน้าของโครงการอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ผมเอาเข้ามาขึ้นสไลด์เพื่อให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลทั้งหมดตอนที่กู้มานะครับ จะได้จำนวน record ของทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ สี่ล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันเจ็ดสิบสาม record นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรากู้มาได้นะครับ แต่ยังไม่รวม migration นะครับ อันนี้มันมันงานชิ้นที่หนึ่งก่อนนะครับ พอเรากู้มาได้เรียบร้อยนะครับ ทางฝ่าย ไอ ที ก็มีการตรวจสอบนะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาในแผนของการทำ migration data คือการประสานข้อมูลนะครับ ระหว่างข้อมูลบนระบบที่ใช้ปัจจุบันหลังจากที่ล่มไปนะครับ เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลจริงชั่วคราวนะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นแผนแผนของการทำ migration data นะครับ เราก็ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรว่าเราจะเริ่ม migration data กันหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนทำ migration data เราจะลองมา simulation ก่อนซิว่า เอ๊ะ ไอตัวแผนเหมือนจะมาพิสูจวิธีนะครับ ว่า เอ๊ะ ไอวิธีนี้มันทำแล้วมันสำเร็จหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จปุ๊บก็มีทำสคริปต์สำหรับเรื่องของการ validation ต่างๆ ว่า เอ๊ะ มีการเช็คข้อมูลระหว่างข้อมูลจริงชั่วคราวที่ใช้อยู่บน production